สวัสดีครับ เมื่อตอน ประมาณช่วงบ่ายๆนะครับ ของผมได้มาเสร็จปุ๊บ สิ่งที่ผมได้มาก็คือตัวนี้นะครับ ผมก็จะมาลองเทสจอย อันนี้คือจอยใหม่ผมนะครับ ที่สั่งมาจาก ไอ้นั่นเลยนะ อันนี้คือจอยเก่าผมนะ จอยเก่าของผมเองนะอันนี้ ก็ตามสภาพสีซีดเลยนะ เอาไว้นี่จอยเก่าผม ที่แรกผมว่าอะไรนะว่ามีปัญหานี่ใช้งานไม่ได้ ตอนนี้ใช้งานได้แล้วนะครับ อันนี้ก็วันนี้ก็จะมาเทส NES ด้วยนะครับภายในตัว กดลงไป อ้าวลงไว้ลง โอเค ติดเลยทีเดียว นี่เครื่องมันก็เท่อีกอย่างนะครับ เท่ไปอีกแบบนะสำหรับเครื่อง NES นะ ผมหลงไหลแล้วชอบมันเพราะว่ามันเท่ตรงเนี้ย เห็นปะ บริเวณนี้นะ เท่ดี เท่ดี เท่กับแฟมิคอมนะ ก็เลยหลงไหลแล้วชอบเขาไปเลยนะ ไปในตัวนะ โอเค แต่เราจะไปเล่นกันละเนี่ยครับ เรียบร้อย เกิดใหม่ เกมก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวว่า หลังจากทำพวกนี้เสร็จน่าจะประมาณกลางๆเดือนสิงหานะครับ ผมว่าจะมาทำเกี่ยวกับว่าตอนนี้ผมมีเครื่องอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้ก็เรื่องก็เยอะอยู่นะ ตรงนี้ก็เยอะอยู่ ตรงนี้ก็เยอะ แล้วก็พวกแผ่นอะไรต่างๆนะ เดี๋ยวผมจะมาทำใหม่ อันนี้ก็เป็นอันนั้นนะ หลังจากที่ผมทำคลิปไว้เมื่อเดือน น่าจะเดือนกรกฎานะ ประมาณเดือนที่แล้วนะ ก็เยอะอยู่นะ พอมาตกมาเดือนนี้ก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ เนี่ย นี่ก็มีอาตาลินะ ถ้าจำไม่ผิด ข้างหลังอาตาลิ นี่ก็อาตาลิอีกเหมือนกัน อาตาลิเครื่องที่เราไม่เคยเห็นนะ เราก็ได้เห็นนะ แล้วก็ ยังไม่ได้เทสนะ ยังไม่ได้เทสหรืออะไรต่างๆ power หรือว่าจบไอ้นี่ไปก็ว่าจะรีวิวพวกนี้เหมือนกันนะครับ 3DO อะไรต่างๆ ตอนนี้ 3DO ยังไม่มีแผ่นนะครับ แล้วก็เซกาผมสั่งเซกาเมกาไดไปเหมือนกัน นี่ฮะเกมก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวรอมาดู ตอนต่อไปดีกว่านะ โอเคครับ สวัสดีครับ